แล้วก็เดินไปด้วยขณะที่เราเปลี่ยนมือเราก็เดินก้าวเท้าไปด้วยโอเคไหมอ่าพร้อมนะสามสี่งามแสงเดือนเรามาเยือนสองล่างามใบหน้ามาสู่วงเรา เดี๋ยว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  คือพวกเราต้องเดินเป็นวงไปเรื่อยไงเออ มาอยู่เฉยๆไม่ได้อ่า อ้าวเดินเป็นวงเดินเป็นวงพร้อมสามสี่ดวงดาวเลยอยู่เต็มท้องฟ้าส่องแสงมาระยิบระยับ ดวงดาวเราอยู่เต็มท้องฟ้าส่องแสงมาระยิบระยับ พวกเราเรามาช่วยกันจับพวกเราเรามาช่วยกันจับระยิบระยับอยู่เต็ม มีคำแนะนำอีกอย่างหนึ่งนะครับน้องๆจำไว้นะครับเวลาพวกเราจะไปรำวงนะการรำวงก็คือพวกเราจะต้อง ต้องรำวนไปทางขวามือหันหน้าไปทางโน้นครับหันหน้าทางโน้นเออรำฝั่งนี้ฝั่งนี้เออ ถ้าพวกเรา หมุนไปทางซ้ายใครเคยไปวัดบ้างใครเคยไปงานศพบ้าง เคยไปไหมเอองานศพเขาเวียนเขาเวียนทางไหนเวียนทางซ้ายนะเออมันไม่ดีงั้นพวกเราจะต้องเวียนทางขวาตัวเองนะโอ้ ดวงดาวเราอยู่เต็มท้องฟ้าส่องแสงมาระยิบระยับ ดวงดาวเราอยู่เต็มท้องฟ้าส่องแสงมาระยิบระยับ พวกเราเรามาช่วยกันจับพวกเราเรามาช่วยกันจับระยิบระยับอยู่เต็มท้องฟ้า เดี๋ยวพี่เบิร์ดจะพามาเล่นเกม พี่เบิร์ดจะร้องเพลงนี่แหละดวงดาวอยู่เต็มท้องฟ้าส่องแสงมาระยิบระยับพวกเรามาช่วยกันจับระยิบระยับอยู่เต็มท้องฟ้าพี่เบิร์ดก็จะเปลี่ยนเนื้อร้องเพลงระยิบระยับจับให้ได้สองคนสามคนสี่คนห้าคนหกคนก็แล้วแต่ ถ้าบอกสองคน จับได้จับกี่คนสองคนก็จับสองคน ใครจับได้แล้วนะ ใครจับได้แล้วเฮ้ดังๆเฮ้แล้วนั่งลงดังๆโอเคไหมครับอ้าวพร้อมดวงดาวเลยเต็มท้องฟ้าส่องแสงมาระยิบระยับ ดวงดาวเลยเต็มท้องฟ้าส่องแสงมาระยิบระยับ พวกเราเรามาช่วยกันจับพวกเราเรามาช่วยกันจับระยิบระยับจับให้ได้สี่คนชายชายชายน้องเคยฉันหรือเปล่าถ้าใจจะโตไม่เบาจมูกยาวๆเรือวัวมีเกี้ยวแต่งวงเรือนะมีหูมีตาหางยาวแต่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  เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยพวกนี้สี่คนอะไรเนี่ยมั่วไปหมดแล้ว ดูดูเขาสี่คนเนี่ยสี่คนนี่ไง เอออ้าว เดี๋ยวเดี๋ยว พอ ก็บอกว่าให้จับกี่คน กี่คนนะ สี่คนพอสี่คนเนี่ยต้องพิมพ์เพลงต่อก็คือเพลงช้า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 งน้องเคยช้างหรือเปล่าช้างมันตัวโตไม่เบาจมูกยาวๆเรือวัวมีเขี้ยวใส่งวงเรือนะมีหูมีตาหางยาวแต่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 เฮ้เฮ้เฮ้ เฮ้เออ ร้อนแต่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 ให้พวกเราเฮ้เฮ้ด้วยนะครับเอ้าลองลองดูลองดูแต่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  แต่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  เยี่ยมมากนะครับรอบนี้เป็นรอบทดลองเฉยๆนะครับพวกเรายืนใหม่ครับเอายืนยืนยืนเออ ทีนี้เอาจริงแล้ว ใครจับ จับคู่จับกลุ่มไม่ครบมีรางวัลทันทีดวงดาวเราอยู่เต็มท้องฟ้าส่องแสงมาระยิบระยับ ดวงดาวเราอยู่เต็มท้องฟ้าส่องแสงมาระยิบระยับ พวกเราเรามาช่วยกันจับพวกเราเรามาช่วยกันจับระยิบระยับจับให้ได้ห้าคนชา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 ลงเลยหูตาพวกเราจะโตไปไปยาเรียนมันเพื่อมาแรงหัวมาที่ไหนที่ตาจับแต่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 เฮ้เฮ้เฮ้แต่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  แต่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  ห้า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  สี่เว้ย ฮะ สี่อันนี้อะไร ห้านี่ ห้า ห้าห้า ห้า มึงมานี่เลยสามคน มาเร็วมาตรงนี้ มา สามนั่นด้วยสี่นั่นด้วยมาสี่นั่นด้วย สี่นั่นด้วยสี่นั่นด้วยเออ อ่ะ ยืนยืนหน้ากระดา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 น ไปยืนตรงนี้หน้าไปตรงนี้ หน้าไปตรงนี้ยืนหน้ากระดาน เออผู้หญิงด้วยผู้หญิงด้วย อ้าว อ้าวฟังฟังอ้าวเท้าซ้ายไปข้างหน้า เท้าซ้ายไปข้างหน้า เออเอาเท้าขวาชิดเท้าซ้าย ขยิงปลายเท้านิดนึง อ่าโยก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 เออ อ่ะ
ยกมือซ้ายยกมือซ้ายเลย เอามือขวาแตะมือซ้ายเอาโยกโยกโยก เอาแล้วหมุนหมุนหมุน เอาหมุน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 
เออท่านี้นะท่านี้พร้อมสามสี่ชิเมโชได ชิเมโชได ชิเมโชไดเอาหัวใจคืนมาชิเมโชได ชิเมโชได ชิเมโชไดเอา ต่อไปนี้ใครใครที่ทำดีก็จะได้กลับเร็วๆเข้าใจไหม ใครใครไม่ทำใครไม่นี่ก็จะอยู่ตรงนี้แหละอ้าวพร้อมสามสี่ชิเมโชไดชิเมโชไดชิเมโชไดเอาหัวใจคืนมาชิเมโชไดมามามาใจชิเมโชไดเอาหัวใจคืนมาชิเมโชไดชิเมโชไดชิเมโชไดเอาหัวใจคืนมาชิเมโชไดชิเมโชไดชิเมโชไดเอาหัวใจคืนมา ปรบมือปรบมือ ให้เพื่อนปรบมือให้เพื่อน อ่าไหนมันเดินดวงดาวระยิบเต็มท้องฟ้าส่องแสงมาระยิบระยับ ดวงดาวระยิบเต็มท้องฟ้าส่องแสงมาระยิบระยับ พวกเราเรามาช่วยกันจับพวกเราเรามาช่วยกันจับระยิบระยับจับให้ได้สองคนชายนานาช้างน้องเคยช้างหรือเปล่าช้างมันตัวโตไม่เบาจมูกยาวๆอยู่ในวงที่เกี้ยว มีหูมีตาหางยาวแต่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  แต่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